ครับผมเข้าสู่อีกแล้วนะครับ 30 นาทีนะครับ ดูนะครับว่าเกิดฐานใหม่เป็นขา จะดูกว้างๆครับ เป็นขาขึ้นนะครับ คือขา buy นั่นเองนะครับ ขา buy แล้วเกิด ยก low ยก high ใหม่นะครับ ยก low ยก high ใหม่ ยก low จาก low นี้นะครับ หรือจะลึกถึง low นี้แต่เราเอา low นี้นะครับ ลุมาใช้ Fibo ตีนะครับ ตี Fibo เป็นยังไงครับตี Fibo ศูนย์ลงมา ย่อมาถึงเกือบ TP 2ครับ อยู่ในเวิร์งแล้วเกิดการนี่ครับ เกิดการกลับตัวนะครับ โดยเกิด price action ในจุดนี้นะครับนี่ผมเข้าไปแล้วนะครับ1ไม้0.01ครับ ตอนนี้พอร์ต ที่เรา โหไม่ค่อยได้จริงๆนะผม ไอ้พอร์ตนี่ครับ ที่ว่าเงิน1,000 บาทเนี่ยครับ ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยครับ35 เหรียญอยู่เลยครับ นี่ครับเข้าไปแล้วครับ ดูครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าออกครับจุด TP ก็น่าจะ TP ไม้แรกครับ ถ้าจะคิดจะเอาหรือว่ามันจะดันไม่ขึ้นก็ ในช่วงเวลานี้ก็น่าจะ TP อยู่ที่ 1760 นะครับ จุด29 นะครับ หรือถ้าสูงสุดถ้าดูมันจะ run ไปถึง แต่ถ้าจบของวันถ้า run ไปถึงก็ 1763 ครับ 90 นะครับ แต่ถ้า TP นะครับแต่ถ้า stop loss นะครับ stop loss เราอยู่ที่นี่ครับ ถ้ามันวิ่งผ่านทะลุนะครับ ต้องทะลุเท่านั้นนะครับ ทะลุ 1748.22 นะครับ ทะลุมาก็อาจจะ หลายเหรียญอยู่นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณ จากตัวในคอมผมก่อนว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ โอ้โห8เหรียญครับ8เหรียญ9เหรียญ10เหรียญประมาณนี้นะครับ ประมาณ10เหรียญนะครับ ถ้าสมมติว่าพลาดขึ้นมาก็จะ10เหรียญแต่ถ้าได้ขึ้นมาก็จะอยู่ที่ ถ้าเป็น TP แรกนะครับ TP แรกก็5เหรียญ TP สุดท้ายก็7เหรียญก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ลองลุ้นดูครับเดี๋ยวยังไงครับ กับผม สวัสดีครับ